สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ พามาดู สระ นะครับขุดใหม่ จากระดับดินเดิมก็ ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับดินเดิมอยู่ประมาณนี้นะครับ ขุดลงไปประมาณ 4-5 เมตรนะครับก็เจอ น้ำ นะครับ น้ำก็ซึมออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ท่วมหัวแล้วนะครับข้างล่างความลึก ที่น้ำขึ้นมานะครับ ขุดจนถึงชั้นดินอุ้มน้ำเลยนะครับ อันนี้ขุดเป็น ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ให้เก็บไว้ใช้ นะครับผมใช้ปั๊ม ชักนะครับมอเตอร์ brushless นะครับแผง330 วัตต์2แผงนะครับ ปั๊มขึ้นไป ใช้นะครับ แต่ต้องกรองก่อนนะครับ ขึ้นไปที่นู่นครับ ตอนนี้น้ำยังไม่ใสเลยนะครับไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงให้มันใสตอนที่ครั้งแรกที่ น้ำซึมออกมาตอนแรกก็ ใสดีนะครับ น้ำก็ ค่อนข้างที่จะใสระดับหนึ่งแต่มีฝนพายุฝนนะครับ ลงมา มันก็พังดินที่อยู่ รอบๆนี้นะครับ ลงไปมันก็สีน้ำก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นสีอย่างที่เห็นนะครับไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า ครับอันนี้เป็น มา รีวิวสระนะครับไม่ได้ขุดใหญ่มากครับประมาณ2งานครับที่ขุดนี้ รวมพื้นที่ ที่ เอาดินขึ้นมาถมด้วยนะครับก็วางแผนไว้ว่าจะปลูกต้นกล้วยนะครับแล้วก็ปลูกมะม่วงปลูกตอนนี้เอา ลิ้นจี่ไปปลูก ทดแทน เอาลิ้นจี่ที่อยู่ตรงนี้ออก5ต้นนะครับเดิมที่เป็นสวนลิ้นจี่นะครับนี่ครับ สวนลิ้นจี่ ทางนู้นก็ใช่หมดนะครับอันนี้ล้อมรั้วไว้กั้น ไม่ให้วัวมันเข้ามานะครับ ครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ